สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถยันมาสี่ห้าสามทีมานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้สภาพสวยเลยครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับนะ ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทมีใบมีดไดนีน่าแล้วก็มีผานหลังนะครับท่านใดจะเอาโรตารี่ก็ได้นะครับ เดินห่างทางหน่อยยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะตัวนี้ครับ สภาพสวยมากครับ สะดือก็มีรอยปั่นนิดหน่อยนะครับนะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลย สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับคนนี้ครับยางใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยท่านใดสนใจก็โทรมาคุยได้ครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ดครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง พัน เจ็ด เรามีรถเลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันครับ สตาร์ทแล้วครับ ไปเลย สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับยันมาสี่สิบห้าแรง รุ่นทีนะครับตัวนี้ครับ ก็ผมมาคุยได้ครับไม่ซื้อไม่ขายไม่ว่าอะไรครับกินข้าวเป็นปานก่อนให้กลับบ้านนะ ข้าวได้ใครจะเอาผานเอาลอตเตอรี่ด้านหลังก็ได้ครับ ครับ สวยๆเลย ได้ไปรอบนึงครับสองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับตัวนี้ครับ ลอตเตอรี่ด้าน หรือลอตเตอรี่ก็ได้ครับด้านหลังครับราคาเดียวกันครับ โอเคพอคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ